เอาละในวิดีโอนี้นะครับผม จะพาท่านผู้ชมมาดูการเออเขาเรียกว่าอะไรอะ จะพาท่านผู้ชมมาดูการประชันแตรสามช่าเหมือนในฟาร์มสิบเก้านะแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ใน เกม Construction Simulator นะครับมาดูกันว่ารถทั้งหมดนี้ เราจะรวมรถในวันสงกรานต์นะท่านผู้ชมแล้วก็จะกดสามช่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนะ สามวันนี้เราหยุดนะทุกคนในหยุดสงกรานต์เราก็ต้องทำแบบสามชงสามช่ากันหน่อยนะท่านผู้ชมนะ สับชงสามช่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยครับผมไปไปไป หัวจะปวดนี่ไปไง นี่อันดับแรกเลย คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนี่เพลงมาเพลงมา เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะจุกรู จุกรู จุกรูเอ๊ะวันนี้เรามีรถทั้งหมดยี่สิบคันนะทุกคน อันนี้อยู่กับมัดแต่งหรือเปล่าก็ไม่ใช่มัดแต่งปะ ดับเบิลยู บี เหรอโอ้ออปชั่นแน่นนะเนี่ยพวงมาลัยเต็มเลยเนี่ย เยอะเยอะเยอะเรามาดูกันแรกกันเลยครับผมวันนี้ผมเป็น อี พี ของ รถดั้มและหัวลากแล้วกันนะครับที่ผมครับนะ รถดั้มและหัวลากไปคันสามช่าคันแรก สูงนะหัวลากนี้สูงนะ ไซเรนด้วยเปิดไซเรนด้วยเดี๋ยวพาดูกลางคืนด้วยเปิดไฟด้วยนี่ นี่แต่คันแรกผ่านไปครับแต่คันแรกผ่านไป แต่คันที่สองครับ เหมือนกันเดะ เย็บเย็บเย็บ เหมือนกันเดะเหมือนกันเดะ เอาละหัวลากคันที่สามของลากคันนี้เล็กจังวะ อุ้ย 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 อุ้ยเอาเรื่องจัด สุดยอดนะดูภายในดิ อืมหรูจัด เย็ดโอ้โหเรามองเห็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ โคตรดีอ่ะ เอาละเรามาดูรถดำคันนี้กันบ้างนะท่านผู้ชม โอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยถ้ารุ่นเดียวกันมันจะเหมือนกันนะทุกคน อืม นี่แหละสามชาติใน เกมอ่า construction จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าในเกมฟาร์มจะแป๊กๆกว่านี้หน่อยนะครับผม โอ้โหไอ้คันอ่าอันนี้แมนนะครับทุกคนอันนี้มาดูสแกนเนียนบ้าง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเหมือนกันเลยนี่หว่า เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเดี๋ยวพาดูตอนกลางคืนด้วยนะครับ เหมือนกันเลย วันนี้วันสงกรานต์ครับเนี่ย อุ้ย วันนี้วันสงกรานต์ครับนี่โอ้โห สุดยอด ไหนดูคันนี้ดิคันนี้ดิ อุ้ย คันนี้แบบแคทนะโบราณโบราณหน่อยนะครับ โอ้โห ทุกคันเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห คันนี้รุ่นอะไรเนี่ย ดี เอ เอฟ ไป อุ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะ โอ้โหสุดยอดว่ะท่านผู้ชมครับแม่เปิดไซเรนเปิดไซเรน เดี๋ยวพาดูกลางคืนด้วยเดี๋ยวพาดูกลางคืนด้วยท่านผู้ชม นี่ โอ้โหเฮ้บเฮ้บสงกรานต์ครับสงกรานต์เฮ้ยมาดูรถเหมืองกันบ้างนะครับนี่ ดูดิดู เฮ้ยเป็นไง สุดยอดไซเรนไซเรน โอ้ เหมือนแต่รถไฟอ่ะเนาะเหมือนเหมือนเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนเสียงหวีดรถไฟอะไรเงี้ย คันนี้ดูดิ เอากดดูหน่อย โอ้ยไพเราะนะ ไซเรนนี่เลยโอ้ยสุดยอดมาดูรถปูนกันบ้างนะท่านผู้ชม คือจะมีรถดั้มรถหัวลากแล้วก็รถปูนนะครับ โอ้ จะมีสาม สามรุ่นนะครับในสำหรับวันนี้เนาะ มันกดยังไงมันก็ไม่เป็นสามช่าให้อ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเข้าใจไหมมันกดยังไงมันก็ไม่เป็นสามช่า ในแคท เฮ้ย เหมือนไอ้ดูซานเหมือนไอ้นี่แหละเนาะ ใช่ป่ะเหมือนกันป่ะไหนลองดูดิ เหมือนกันนะ น่ะเหมือนกัน เหมือนดูซานนะครับโอ้โห มาดูคันนี้กันบ้างครับโอ้โหนี่สีใหม่ครับ หุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะ แหมไซเรนครับเดี๋ยวผมพาเปิดกลางคืนดูกันว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนครับนี่คันนี้ใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อยใช้บ่อยคันนี้ผมใช้บ่อย เปิดไซเรนหน่อย บีบแตรครับวันสงกรานต์ครับสงกรานต์ครับปีใหม่ไทยครับ โอ้โหแคทนี่ยังคงความโบราณเหมือนเดิมนะเนี่ย ยังคงความโบราณเหมือนเดิมนะครับเนี่ย รุ่นพี่แคทอะ โอ้โห โอ้พอเราเปิดไฟข้างบนนั้นก็ติดนะทุกคนโอ้ นี่เอามาดูว่าอันนี้ใช่สแกนเนียปะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยใช่ใช่ โอ้โหดูไซเรนอะ นี่ครับโอ้โหตอนนี้ ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วทำอะไรต่อกลางคืนไงกลางคืน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกลางคืนกลางคืน กลางคืนครับไนท์ มาดูกลางคืนกันบ้างนะครับว่าจะสว่างขนาดไหน โอ้โหดูดิดูไฟดิ โอ้ยสว่างมาก ดูไฟมันหมุนดิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ โอ้สุดยอดเลยอะดูดิท่านผู้ชม เฮ้อเฮ้อเฮ้อสงกรานต์ครับสงกรานต์เด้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 อืม ปัดปยูอายุแดดแดด เฮ้ยคือเดี๋ยวผมเปิดเพลงอื่นไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์นะมีอันเดียวเนี่ยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมนะ โอ้อันนี้อันนี้ไม่ติดนะอันนี้เปิดได้นะ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาดูรถขุดนะทุกคน แก๊งรถขุดวิดีโอหน้านะ อืมสุดยอด โอ้สุดจัดสุดจัดประบอกดูดิ ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลย เฮ้ยแต่เราเราลองปิดไฟดูไหม ลองปิดไฟดูไหม ปิดไฟดูปิดไฟดูปิดไฟดู มันจะเห็นแบบไซเรนแบบชัดเจนปะ โอ้ดูไฟมันมาแบบสวนกันดิ เออ ไซเรนทำไมไม่ชัดเลยวะไม่ชัดเราเริ่มชัดแล้ว รู้ละต้องปิดไฟ ต้องปิดไฟว่ะทุกคน เอาละปิดไฟเลย ไซเรนไซเรนตีกัน ไซเรนตีกันเลย เอาละปิดไฟ เปิดไซเรนนะครับเปิดไซเรนเต้นครับผมนี่ เปิดไซเรนประชันกันแล้วเว้ย เฮ้ยไซเรนทำไมมัน ทำไมไม่ค่อยชัดวะเฮ้ยคันนี้ไม่มีไซเรนเหรอ เปิดดี เออ นี่เปิดไซเรนประชันกันแล้วทุกคนครับ น่ะ แดนเออเออ นี่นี่ ไซเรนประชันกันเลย อืม กลางคืนครับเวลากลางคืนครับผม โอ้โหดูไซเรนประชันกันดิ พี่แป๊บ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 อยู่เลยอ่ะ สุดยอด นี่นี่นี่ โอ้โหไฟสว่างมากเลยเนาะ ดูดิ ว้าวดีครับโอ้โห สงกรานต์ครับพี่เชื่องฉีดน้ำให้ผมปะเนี่ย พี่ลงมาเล่นสงกรานต์กันลุงลุง มาเล่นสงกรานต์กันดีกว่าแล้ว ลุงมาเล่นสงกรานต์กับผมไหมลุงอ่าฮะลุงมาเล่นสงกรานต์กับผมหรือเปล่า ต่อยลุงไม่ได้ได้ไหมเนี่ย นี่ครับก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผม วันนี้เป็นวันสังโกนไม่ใช่ไม่ใช่วันสงกรานต์นะโอ้โหดูเด้อ เดี๋ยวบินให้ดูเดี๋ยวบินให้ดู ว้าว เจาะเจาะเจาะโอ้ยไฟมันจ้าซะเหลือเกินท่านผู้ชม เดี๋ยวสงกรานต์ครับผม เปิดประชันกันเลยเปิดประชันกันเลย บริษัทเรานะครับทุกคน เต็มทุกช่องว่ะ สูงสุดแล้วได้แค่นี้นะครับหรือหรือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราขยับรถออกมันจะได้เยอะกว่านี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โหดูไฟดิอืม ไฟมันส่องไป จ้าจ้า เอ๊ เสียงแต่คันนี้มันเสียงดีนะมันเสียงเหมือน เสียงเหมือนแบบเสียงแต่รถไฟอ่ะเนาะ ดึงดึงดึงเจาะเจาะจบจบจบ กลางวันดูดิกลางวันดูดิ morning ตอนเช้า วันนี้วันสงกรานต์ครับเช้าที่แสนสดใสโอ้ตอนเช้ามองไม่เห็นไฟเลยว่ะ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับอืม โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับ อ่า อี พี รถบรรทุกก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยว อี พี รถขุดจะเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมครับไป เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะ โอเคมานี้เลยสวัสดีครับอืม